สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ที่รักทุกคนนะคะนักเรียนคะ สำหรับนักเรียนออนนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะเรื่องแรกนะคะภาษาพาทีนะคะ นักเรียนก็หยิบหนังสือภาษาพาทีนะคะ ที่เขียนว่าหนังสือภาษาพาที หนังสืออ่านภาษาพาทีจะเรียนคู่กับนะคะทักษะภาษา เล่มสีออกส้มๆนะคะ อ่ะนักเรียนดู นะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ อ่าเขาบอกว่า ในเรื่องนี้นะคะเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่ากลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ แบ่งหน้าที่กันปฏิบัติงานตาม ตามหาหมาลายจุด ผูกโบสีชมพูนะคะ โดยมีวิธีการทำงานดังนี้นะคะซึ่งหมาที่ผูกโบสีชมพูเป็นของติ๊ดตีนะคะซึ่งมีวิธีการทำงานดังนี้กลุ่มมดแดงมีหนุ่ยเป็นหัวหน้าทุกคนร่วมกันวางแผนอย่างมีระเบียบระบบระเบียบ แบ่งหน้าที่การทำอย่างชัดเจนนะคะ ทุกครั้งนะคะจะยกมือก่อนแสดงความคิดเห็นยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น โดยนั่งฟังเมื่อคนอื่นพูดจดบันทึกข้อความและหาข้อสรุป ก่อนแยกย้ายกันไปทำงานเป็นคู่ๆส่วนกลุ่มมดดำมีเปียเป็นหัวหน้าทุกคนต่างพูดแสดงความคิดเห็นนะคะไม่ ไม่อะไรคะ อ่า เขาบอกว่าทุกคนต่างพูดแสดงความคิดเห็นไม่ยอมรับหรือปฏิเสธความคิดเห็นของใครโดยไม่มีข้อสรุปต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานตามใจที่ตัวเองคิด นะคะ ตามใจที่ตัวเองคิด สายลับทั้งสองกลุ่มเริ่มปฏิบัติการตามหาหมาของติ๊ตีกลุ่มมดแดงเริ่มสอบถามน้าหวานด้วยคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานส่วนกลุ่มมดดำ ตะโกนนะคะ ตะโกนนะคะใช้คำพูดและกริยาท่าทางที่สุที่ สุภาพถามลุงใหญ่นะคะ ลุงลุงใหญ่เป็นนัก มายากลนะคะอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ทำให้ลุงใหญ่ตกใจค่ะ ทำลูกทำลูกที่ลุงใหญ่อะทำลูกอะไรนะลูกเหล็กอะที่ลุงใหญ่ ที่ลุงใหญ่กำลังออกกำลังกายอยู่ล่วงนะคะล่วงหล่นหล่นมาที่ที่เท้านะคะล่วงกระจัดกระจายเกลื่อนแล้วก็ พวกนี้ก็พากันวิ่งหนีไปนะ กลุ่มมดแดงนะคะ เดินผ่านมาพบจึงช่วยกันเก็บขนมใส่กระจาดและทำให้ได้ข้อมูลเครื่อง เอ่อเรื่องหมาของติ๊ตีจาก นะคะ จากบ้านนะคะจากบ้านจากป้าป้าแจ่มนะคะว่าหมาของติ๊ตีที่อยู่บ้านของป้าแจ่มนะคะอยู่ที่บ้านของป้าแจ่มนะคะสายลับกลุ่มมดแดงจึงทำงานสำเร็จ และได้ขนมจากป้าแจ่มมาแบ่งให้กลุ่มมดดำกินอีกด้วยนะคะนักเรียนฟังใหม่นะคะ กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแบ่งกันทำหน้าที่ปฏิบัติงานตาม ตามหาหมาลายจุดผูกโบสีชมพูของติ๊ตีโดยวิธีการทำงานก็คือกลุ่มมดแดงมีหนุ่ยเป็นหัวหน้าทุกคนร่วมกันวางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะคะก่อนทำงานทุกครั้งก็จะยกมือแสดงความคิดเห็นนะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นโดย นั่งฟังเมื่อคนอื่นโดยนิ่งฟังเมื่อคนอื่นพูดและจดบันทึกข้อความและหาข้อสรุป ก่อนแยกย้ายกันไปทำงานเป็นคู่ๆ นะคะกลุ่มมดดำนะคะมีเปียเป็นหัวหน้า ทุกคนต่างพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่ยอมกันนะนักเรียนหรือปฏิเสธแสดงความคิดเห็นของ ของของใครนะคะไม่มีข้อสรุป ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานตามที่ตามใจที่ตัวเองคิด สายลับทั้งสองกลุ่มเริ่มปฏิบัติการตามหาหมาของติตี กลุ่มมดแดงเริ่มสอบถามน้าหวานด้วยคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวาน ส่วนกลุ่มมดดำนะคะ ตะโกนเอะอะใช้คำพูดและกิริยาท่าทางนะคะ ที่เอ่อที่เป็นไงคะที่สุภาพนะคะ ถามลุงใหญ่ นักมายากลอยู่ที่หน้าบ้านทำให้ลุงใหญ่ตกใจ ทำลูกเหล็กหล่นใส่เท้าจนได้รับบาดเจ็บนะคะ และก็ไม่ให้คำตอบพร้อมกับ ไล่กลุ่มเด็กๆนะคะจนสายลับกลุ่มมดดำนะคะ เขาบอกว่าไล่กลุ่มมดดำไปเลยนะคะเพราะว่า เพราะว่าตกใจที่เด็กพวกนี้เอะอะโวยวายนะคะมีกิริยามารยาทที่ไม่สุภาพนะคะตะโกนถามทำให้ลุงตกใจนะคะลุงก็เลยเป็นไงคะไม่ตอบแถมยังไล่กลุ่มมดดำอีกนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งต่างคนต่างริมเลขไปเอ่อส่วนอีกกลุ่มหนึ่งต่างคนต่างก็ไปหาข่าวในตลาดจนวิ่งสะดุดก้อนหินล้มคำมัมไป ในกระจาดนะคะของป้าแจ่มซึ่งทำให้ เอ่อขนมนะคะขนมหล่นกระจัดกระจายกาดเกลื่อนแล้วพากันวิ่งหนีไป นะคะ สายลับกลุ่มมดแดงผู้หนึ่งเดินผ่านมาจึงช่วยกันเก็บขนมใส่กระจาดและ ทำให้ได้ข้อมูลเรื่องหมาของติ๊ตีจาก ป้าแจ่มหมาของติ๊ตีอยู่ที่บ้านของป้าแจ่มนะคะสายลับกลุ่มมดแดงจึงทำงานสำเร็จและได้ขนมจากป้าแจ่มแบ่งให้กลุ่มมดดำกินอีกนะคะ อ่าต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะคะ อ่าคำถามนะคะคำถามอยู่ว่า ข้อที่หนึ่งเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋ว เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะหัวหน้ากลุ่มมดดำและหัวหน้ากลุ่มมดแดงคือใครหัวหน้ากลุ่มมดดำคือเปียหัวหน้ากลุ่มมดแดงคือหนุ่ยนะคะ ทั้งสองข้อที่สองทั้งสองกลุ่มมารวมตัวกันเพื่อทำอะไร และทำได้สำเร็จหรือไม่ คำตอบก็คือตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพู และ ทำภารกิจสำเร็จ นะคะและทำภารกิจสำเร็จที่คำตอบคือข้อที่สองนะคะ ต่อไปในข้อที่สาม กลุ่มใดที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการครั้งนี้และมีวิธีการทำงานอย่างไร คำตอบก็คือกลุ่มมดแดงทำงานได้สำเร็จ มีการวางแผนก่อนการทำงานอันนี้คือคำตอบในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคำตอบก็คือกลุ่มมดแดงทำงานได้สำเร็จและมีการวางแผนก่อนทำงาน ข้อที่สี่ลุงใหญ่ทำงานอะไรทำไมลุงใหญ่จึงร้องด้วยความเจ็บปวด ลุงใหญ่ทำอาชีพนักมายากลเพราะว่าลูกเหล็กลูกเหล็กหล่นใส่เท้าเป็นคำตอบนะคะคำตอบก็คือลุงใหญ่ทำอาชีพนักมายากลเพราะว่าลูกเหล็กหล่นนะคะหล่นใส่เท้านะคะ ข้อห้าถ้านักเรียนต้องร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้ นักเรียนต้องการอยู่กลุ่มมดดำหรือกลุ่มมดแดงเพราะเหตุใด คำตอบนะคะต้องการอยู่กลุ่มมดแดงเพราะมีการวางแผนก่อนทำงานและสามัคคีกันนะคะอ่านนักเรียนดูนะคะ ในข้อที่ห้าถ้านักเรียนต้องร่วมในการปฏิบัติ ปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ นักเรียนต้องการอยู่กับกลุ่มมดดำและกลุ่มมดแดงเพราะเหตุใด คำตอบก็คือต้องการอยู่กลุ่มมดแดงเพราะมีการวางแผนก่อนทำงานและสามัคคีกันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หก ชื่อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วเหมาะสมหรือไม่อย่างไร คำตอบก็คือ เหมาะสม เพราะสมาชิกในกลุ่มเป็นเด็กนะคะเป็นเด็กๆตัวจิ๋ว อ่ะข้อที่หกนะคะชื่อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วเหมาะสมหรือไม่อย่างไรคำตอบก็คือเหมาะสมเพราะสมาชิกในกลุ่มเป็นเด็กๆตัวจิ๋วนะคะ ข้อที่เจ็ด มดดำและมดแดงมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไร เมื่อถูกจับต้องรบเมื่อถูกจับต้องหรือรบกวนนะคะ คำตอบก็คือมดดำจะส่งกลิ่นเหม็นฉุนมดแดงจะปล่อยกรด ออกมาแล้วกัดนะคะ อันนี้เป็นคำตอบในข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่แปดซึ่งอยู่ในหน้าที่สามนะคะ ข้อที่แปดเรื่องมดดำมดแดงให้ข้อคิดแก่นักเรียนในเรื่องใด ยกตัวอย่างการกระทำของมดประกอบคำตอบ ให้ข้อคิดเรื่องความสามัคคีมีวินัย มดรู้จักป้องกันตัวอันนี้เป็นคำตอบในข้อที่แปดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมทบทวนและ ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะแล้วก็ส่งครูนะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถย้อนวิดีโอครูกลับมาดู